こんにちは皆さん กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Counter Side สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะฮะ
빨리 집에 가서 쓰다듬어주고 싶
ก่อนอื่นผมขอโทษด้วยที่ผมลงคลิปค่อนข้างช้านะ เนื่องจากมัน หลายๆอย่างอะ <laughs> ก็นะ อันนี้ก็สืบเนื่องจาก part ที่แล้ว part นี้ผมจะมาแนะนำการ
들은 정말 사랑스럽지 않나요?
เรียกว่าอะไรนะ
새하얀
เซตอุปกรณ์
깜찍한 팬더.
และ option ของอุปกรณ์สาย
잡아먹으려 만 하 죠.
ปะทะและสายตั้งรับ
저 때문에 털이 날렸나요?
แต่ก่อนเริ่ม
미안 해요. 잘 털고 왔어요.
ผมลืมบอกสิ่งหนึ่งในคลิปที่แล้วไป ซึ่งหลายคนอาจจะพอรู้แล้วล่ะมั้ง แต่ไม่เป็นไรขอพูดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ก็คือเรื่อง option ของอุปกรณ์ option แต่ละออป มันจะ มีความแตกต่างกัน ออปหลักอะนะ เช่นเนี่ย เข็ม option หลักจะเป็นโจมตี ส่วน ตัวเรือน option หลักจะเป็นพลังชีวิต แล้วก็ปุ่มปรับเวลา option เป็นแม่นยำ กลไก option เป็นหลบหลีก ซึ่ง option หลักนี้เป็น option ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ก็เหมือนจะเคยพูดไปแล้วแหละ ก็พูดอีกครั้งเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งนี้ อุปกรณ์ที่ 6 เราสามารถมีวิธีรับได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ จากตัวนี้นะ แฟ้มเอกสารเคาน์เตอร์ ซึ่งไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ผมแค่อยากบอกไว้เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากหรอก เนี่ย ถ้าเราปลดตัวละครถึงเลเวล100เนี่ย เราจะได้เป็นอาวุธประจำตัว ใช่ไหม เนี่ย จะเหมือนอาวุธประจำตัวเนี่ย ซึ่งมันจะมี option หลักที่แบบ fix มาให้เป็น ออปพิเศษ ก็นะ ไม่ได้แนะนำให้ใช้หรอก ผมแค่บอกไว้เฉยๆว่ามันมีอุปกรณ์ตรงนี้ โอเค เข้าสู่สาระกันก็คือ มาที่สายตั้งรับแล้วกัน ขออยู่หน้านี้แล้วกัน แล้วผมจะ เนี่ย สายตั้งรับแล้วก็สายปะทะ ควรจะจัดเซตยังไงก็คือ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น จะเรียกว่าไง เซตให้ข้างๆตอนที่ผมพูดแล้วกัน เผื่อใครจะฟังผมแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็นะสำหรับสายตั้งรับ เข็มตัวเลือกที่1ควรจะเป็น ป้องกันไม่ก็หลบหลีกนะ และตัวเลือกที่2ควรจะเป็นความเร็ว ส่วนเรื่องเซตนี่ผมขอไม่กล่าวถึงนะ ผมยังไม่ชัวร์ข้อมูลเรื่องเซตเท่าไหร่ขอไม่พูดตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเรือน option หลักเป็น พลังชีวิตเหมือนเดิม ตัวเลือกที่1เป็นหลบหลีก ผมแนะนำนะควรจะเป็นหลบหลีก แล้วก็ตัวเลือกที่2เป็น ความเร็วการชาร์จ skill ไม่ก็การต้านทาน damage critical อันนี้คือการที่จะหาไอ้สิ่งพวกนี้คือมัน หาไม่ได้แน่นอนแต่อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะใส่นะ แล้วก็ ปุ่มปรับเวลา ควรจะเป็นพลังชีวิตไม่ก็ป้องกัน แล้วก็ ไอ option ที่ตัวเลือกที่1อ่ะเป็นพลังชีวิตไม่ก็ป้องกัน ส่วนตัวเลือกที่2เป็นการต้านทาน damage critical ไม่ก็ต้านทาน debuff แล้วก็สุดท้ายกลไก ควรจะเป็นพลังชีวิตตัวเลือกที่1เป็นพลังชีวิตไม่ก็ป้องกันตัวเลือกที่2เป็นต้านทาน damage critical ต้านทาน debuff ก็นี่แหละ ทั้งสายตั้งรับและสายปะทะก็ใส่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็อาจจะมีแบบบางตัวละครเช่นเนี่ย เอสโทโรซาเนี่ย เป็นตัวละครที่ เนี่ยเห็น passive ตรงนี้ไหม เนี่ยตรงนี้ดิ คือ barrier จะขึ้นเท่ากับ 25% ของพลังชีวิตสูงสุดใช่ไหม แล้วก็ มันจะตีเป็น ความเสียหายจริง ขณะที่มี barrier อยู่ก็คือ ถ้าเราจะใช้ความสามารถนี้ให้คุ้มคือเราจะต้องเน้นอุปกรณ์เซตที่เป็นเลือดให้หมด ก็ไอช่องปุ่มปรับเวลาเนี่ย ถ้าจะเอาให้ดีของเอเทโรซาก็คือเล่นเป็นเลือดกับช่องกลไกเนี่ย เล่นเป็นเลือด2ชิ้น จะทำให้เอเทโรซามีเลือดที่เยอะขึ้น และจะทำให้เอเทโรซาทั้งถึกและตีแรงขึ้นด้วย เช่นกันก็ ประมาณนี้แหละ ความจริงสิ่งที่จะพูดก็มีแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
님은 어떤 복슬 복슬한
ขอบคุณที่รับชมครับ